มาครับเกมนี้แนวทางการเล่นเทวนาถใน rank หนึ่งร้อยสิบเก้า ดาว ว่าแต่ใครจะบ้าเอาเทลมาเล่นใน rank นี้เนี่ย <laughs> เอามาดู draft ก่อนนะครับ draft ในเกมนี้ก็ตัวรำคาญเป็น ยู เอ นะครับ แล้วก็ตัวล้วงก็เป็นอ้อยนะ ส่วน roam ทีมเราครับก็คือทาร่าครับ โอ้โหเกมนี้ตัวกันไม่มี <laughs> จะเล่นยังไงเนี่ยเอามาดูเกมนี้กัน เริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับ คูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบที่กีฬาสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคก็มาเกมแล้วนะครับ ในเกมนี้เราจะไม่ตัดคลิปเลยนะครับ เราจะให้ เห็นวิธีการฟาร์มกันหาตังค์ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าหลายๆคนนี่ชอบเล่นเทลเยอะเลยนะครับ ก็ดูการเล่นแล้วก็ประยุกต์ใช้กันดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของพลังแฝงก็ตามหน้าจอที่ผ่านมาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูนก็จะเป็นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ
仙人の境地。
รูนนี่เราติดดูดมาสองเมตรนะครับ จะทำให้เทลได้ง่ายขึ้นนะ โดยเฉพาะช่วง late game นะครับ หาเลือดคืนได้ และก็คลิปนี้เป็นคลิปสอนนะครับ เพราะงั้นน่าจะยอดวิวน้อยนะ เพราะงั้นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะไม่สุดเท่าไหร่ครับ แต่ว่าสาระมาเต็มแน่นอน ตรงกลางมีไฟแล้วครับ อ้าว <laughs> ชาลาไต ต้นเกมชาลาจะค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ก่อนเวลสี่เนี่ย ตัวสกัดทุบยับเลย ไดโนไปครับตรงนี้ ฮายานี่โดดใส่ผมเดียวเลยนะ แต่ว่าถ้าฮายามาแล้วก็พยายามยิงสู้ครับ โอ้โหสกัดมาเติม โอ้โหคิดว่ากลับบ้านแล้ว เรียบร้อยผม โอ้โหแตกเลย ไม่เห็นสกัดจริงๆครับตรงนี้ มาครับเกิดแล้วครับ ตรงกลางมีไฟครับ อ้อยเลือดครึ่งหลอดครับ
金領の矢。
ตะกี้เราเสีย wave creep เลล่าไปกองหนึ่งเต็มเลยนะ เพราะงั้นเราต้องรีบฟาร์มคืนนะครับ ตอนนี้มังกรเกิดแล้วเนี่ยเรายังไม่เสียนะ คาร่าก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอ้อยนี่เขาอยู่ตรงกลางนะ ตรงนี้เอามังกรได้ครับ
姿を現す。
Dragon has been
ไปครับจังหวะนี้ทาร่าลุย
神の力を解放する。
Slayer has
โอ้โหแล้วโดนแบ็คแฮนด์ครับเข้าอยู่ในป้อมเรียบร้อย
Has been defeated.
<laughs> สกัดนี่เอาจัดเลยเนี่ย
An ally has been defeated.
ตอนนี้ทาร่าก็ตายไปสองแล้วนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งใจเสียนะครับทาร่าในเกมนี้นี่สามารถใช้รับมือกับ ยู เอ ได้ดีนะเพราะว่า ยู เอ ไม่ค่อยขึ้นตัดเลือดกันนะครับซึ่งถ้าหาก ยู เอ ขึ้นตัดเลือดเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของ ยู เอ ลดลงไปเยอะเลยแล้วก็เวลาเจอกับอ้อยนะครับทาร่าก็ต้องทำหน้าที่ในการเข้าไปบล็อกสลิงของอ้อยนะซึ่งถ้าหากทาร่าบล็อกได้เนี่ยเทลก็จะเล่นง่ายขึ้นแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเราแล้วครับว่าเราจะยืนยังไงนะครับหาจังหวะเข้า fight แบบไหนแล้วก็จะจ่าย
ここに残ったのは
damage ยังไงนะครับเดี๋ยวดูเกมนี้กัน
ある約束を果たすためだ。
โอ้สกัดมาอีกแล้ว สกัดนี้ปวดผมเอาเรื่องเลยเนี่ย <laughs> และต่อยแรงด้วยนะ
仙人の境地。
อ่าตอนนี้ wave creep ยังไม่ถึงป้อมสองนะครับก็เดี๋ยว warp เลย
Attack the enemy tower.
ถ้าหาก wave creep ถึงป้อมสองแล้วเนี่ยไม่ควร warp นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเคลียร์ไม่ทันนะครับ
Our Dragon Lane tower is under attack.
และนี่เรื่อยๆครับไปดัก
峰のもみ
ยู เอ อยู่
積もる。
โอ้โหสวยเลยนะมุมนั้น ยู เอ นี่เกือบแตกนะ
Beware of the brush.
แล้วนี่ดูเลนบนครับโอ้โหอ้อยนี่เอาสุดเลย <laughs> เข้ามาลึกมากเลยนะครับ
万物の声を聞こう。
และตอนนี้เลนเรานี่เงียบจัดเลยนะ skill check ก่อนนะครับ
両雲。
ซ้ายเช็คแล้วครับเหลือทางขวาครับ ใจเย็นนะ รอ skill ก่อนนะครับ
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
อ้าวเจอใครเนี่ยโอ้เจอสกัดครับ
それ。
ulti ช่วยหน่อยครับตรงนี้ โดนพยายามเต็มเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้โห เรียบร้อยครับ ทาร่านี่กดวิ่งสวนเลยนะ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้อ้อยโดนลิเลียปีดครับตอนนี้เราก็ดันยาวเลยตัวล้วงเขาไม่มีละ
ここに残ったのはある約束を果たすためだ。
พยายามดู map ด้วยนะครับว่าตัวล้วงอยู่ไหนนะเราก็จะได้ตัดสินใจในการเอาป้อมอะไรพวกนี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เหลือสกัดกันป้อมครับ โหแล้วนี่ ครับสกัดโดนยิง
Your team has destroyed a tower.
<laughs> เลือดหายเป็นข้อเลย
両雲。
หมุนต่ออีกรอบครับยูเอนี่พอปาไปสองดอกแล้วเนี่ยก็หาจังหวะสวนได้เลยนะ
姿を現
ตอนนี้ก็ได้ดับคีย์ดาวนะครับต่อไปก็ขึ้นสติงเลยนะ
Enemy tower.
我が守る。
หายาเข้าตรงกลางนะครับเอาอยู่กลางนะ เอาป้อมได้เลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับได้ป้อมล่างไป แล้วนี่มานาผมเหลือครึ่งนึงนะครับตอนแรกว่าจะเก็บแพ็คคิวแต่ว่ามังกรเกิดครับก็เดี๋ยวเอามังกรก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันเผื่อมีไฟเผื่อเสียเลือดอะไรพวกนี้นะครับ
からは炎なりにし者。仙人の境地。
โอ้สกายครับเรียบร้อยเจอเอนดอร์ยิง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอามังกรก่อนครับตรงนี้ และนี่อ้อยตะกี้มาแวบทางขวาเนี่ยเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ โอเคครับอ้อยเข้ากลางแล้ว
Dragon has been defeated.
汚れを神の力を解放する。
An ally has been defeated.
ดันยาวแล้วครับตรงนี้ตัวลวงไม่อยู่
仙人の
อ่ะตรงนี้ดันพอแล้วนะครับ
ここに残ったのはある約束を果たすためだ。
มานาเราเหลือน้อยมากเลยแต่ก็ยังเล่นต่อได้หน่อยครับข้างล่างมีคลิปสองตัว มีนกกับคลิปป่าเล็กนะครับเล่นหาตังไป แพ็คคิวเลน carry นี่ <laughs> มันให้ mana น้อยมากนะ
峰のもみじ、
เดี๋ยวผมวนไปตรงกลางก่อนนะครับเดี๋ยวเอามานาก่อน
落ち積もる。
เรียกมานาเต็มขอแล้วกัน ตรงกลางมีไฟครับตรงนี้
An ally has been defeated.
เล่นเทลนี่ต้องรอเขานัวก่อนนะเดี๋ยวค่อยเข้าไปแจมนะครับ ไปครับตรงนี้โอ้โหคิวพอดีครับได้มาคิวหนึ่ง
An enemy.
แต่ฉี่มาครับโอ้โหฉี่ flicker เลยเหรอ โอ้โหเกินไป โอ้โหเรียบร้อย
Ultimate.
ผมต้องระวังฉี่ให้มากนะเนี่ยฉี่นี่เขา
Your team has destroyed a tower.
จ้องจะเล่นเราจริงๆนะ เขา flicker ยัดเลยนะครับเอาเรื่องจัดเลย ตอนนี้ก็ไล่ฟาร์มไปก่อนนะครับการเงินโดยรวมของทีมเนี่ยตอนนี้นี่เรานำอยู่ประมาณพันสองพันสาม
殻は炎、来日のも。
นะครับไม่เยอะเท่าไหร่ เกมสูสีเลยสกอร์สี่ต่อแปดครับ เราได้สกอร์ kill หนึ่งตายสอง assist สี่นะครับ เทล rank สูงนี้มันไม่ค่อยได้ kill นะเพราะว่าอีกทีมหนึ่งเขาจะเดินมาไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ
万物の声を聞こう。
ก็ยิงแบบยิงโดนถักๆเลยมาเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยถ้าเล่นเทล rank นี้ต้อง ulti แม่น
仙人の境地。
ไม่งั้นได้ลำบากแต่ว่าถ้าหากเป็น rank อื่นเนี่ย ulti เทล
An enemy has been defeated.
นี่จะเห็นได้ว่าเหมือนยิงมั่วบอกยิงซั่วใช่ไหม <laughs> ยิงไม่โดนนะแต่ว่าถ้าหาก rank นี้เนี่ยต้องโฟกัสที่การใช้ ulti ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
Dragon and Slayer.
我が守
ยูเอนี่อยู่ข้างบนนะครับเลนกลางโล่งเอาป้อมเลย
Cannoneers have spawned.
Your team has destroyed a tower.
พยายามไล่หาฟาร์มเอาป้อมไปนะครับ ออยนี่เกือบแตก
Dark Slayer.
汚れを
เฮ้ยฉี่นี่จะเล่นเราจริงด้วย
神の力を解放。
ได้คืนครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
ทาร่านี่รับจบให้นะ โอ้โหแล้วยูเอมาปีกครับ
Enemy ultimate.
เรียบร้อย เกมนี้ ยู เอ ออกตอนเลือดด้วยนะครับ พอ ยู เอ ออกตอนเลือดแล้วก็เล่นง่ายหน่อยเพราะว่า damage เขาจะหายไปเยอะเลย สกัดนี่จะเข้ามาตัดเอนดอร์นะครับ เฮ้ยสกัดนี่เอาจัดเลย
An enemy has been defeated.
จะดักผีเสื้อเอนดอร์ครับ เรียบร้อยเลย ตอนนี้ทีมเขาตายสองนะครับ ต่อให้ติดเคิร์ดก็เอามังกรได้นะ
峰のもみ。
แล้วก็ในเกมนี้นะครับ ทีมเขาเนี่ยจะต้องช่วยฉีกดฟอเรนเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าหากเอ่อเลนฟอเรนเนี่ยแพ้นะครับ ทีมเราก็จะเล่นลำบากขึ้นเยอะเลยนะ
両
โอเคครับ ได้ทำมังกรไป
Defeated.
神の力を解放する。
ช่วยตีนิดนึงครับตรงนี้
Dark Slayer has
เฮ้ย เอ็นดอร์ให้ครับ โอ้ขอบคุณครับ ตอนนี้ score kill ไม่มีแต่ว่า damage เยอะ แล้วก็เล่นเทลนะครับ มันเป็นตัวขาตายเพราะงั้นนี่เราต้องดู minimap เยอะๆนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าสี่คนตรงกลางนะ แล้วก็ข้างบนคนนึงนะครับ
化け狐の加護。
และฉี่นี่ดักเราอยู่พุ่มขวานะ
ここに残ったのはある約束を果たすためだ。
ไม่ต้องเข้าไปนะครับ <laughs> พอฉี่เปิดปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยออกนะ
仙人の境地。
เพราะตะกี้เขาดักเราอยู่นะครับถ้าหากใครดู
Ally has been defeated.
minimap เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยนะ
金陵の矢。
ฟอร์เรนครับตรงนี้ ไปครับได้ป้อมไป อ้อยมาครับ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ก็ได้ทารอนแล้วนะครับ ที่ต่อไปเราก็จะขึ้นเป็นเจาะเกาะนะครับ หลักสำคัญของการเล่นเทลอ่ะไปเติม
Your team has destroyed a tower.
พอเติมเสร็จปุ๊บกด สองแล้วก็เข้าไปยิงฟรีประมาณนี้นะครับ เพราะว่า skill สองเนี่ย
万物の声を聞こう。
มันจะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับ แล้วก็อาศัยจังหวะที่มันวิ่งไวขึ้นอ่ะเข้าไปยิงนะครับแค่นั้นเอง หรือว่าถ้าหากมันเสี่ยงเกินไปเดี๋ยวเราก็กด ulti ยัดก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็รอให้แนวหน้าเปิดก่อนครับ แล้วก็ ulti ยัดเข้าไปครับ โอเคเข้าด้วยสกัดครับ ตอนนี้ damage เรามาแล้ว ตรงกลางมีฉี่กับยูเอนะครับ ระวังด้วยนะ
この
อ้อยหายไปแล้วนะครับ
我が守る。
แล้วก็ตอนนี้เลือดเรา low นะครับ แล้วก็ตี creep คืนได้ แล้วก็อีกสองวิเลยจะเกิดครับ
両運。
ลูกดูดเลือดก็จะมีบทบาทในช่วงกลางเกม late game นะครับ ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ นี่ creep สองตัวนี่เลือดเราเต็มเลยนะครับ
Enemy bloodbath.
金狐よ、
เจอฉี่ตรงนี้ครับ
姿を現せ。
An enemy has been defeated.
มาครับตรงนี้ ulti ยัดเลยครับ ฟอร์เรนได้ไหมโอ้โห ฉี่มี flicker ครับ เดี๋ยวสกัดคอยกันบ้านครับ แต่นี่สกัดตบ creep กันเลย แต่ก็โอเคครับได้เพิ่มล่างไป
Your team has destroyed a tower.
แต่นี่ฉี่มาครับ ได้ยิงเต็มๆสักที
You have defeated an enemy.
<laughs> เรียบร้อยครับชุดเดียวแตกเลย แรงจัดเลยครับ อ่ะตรงนี้พอก่อนครับ creep หมด
Let me get the buff.
เดี๋ยวตรงนี้ขอ buff ฟ้านิ่งแล้วกันครับ มานาจะหมดละจะเล่นต่อได้
仙人の境地。
ต่อตรงกลางครับ creep สองตัว
化け狐の加護。
โหสกัดนี่โดนปั๊บเดียวนี่ครึ่งหลอด เฮ้ยชาร่านัวต่อด้วย และนี่ฟอร์เรนเข้าไป shutdown อ้อยได้ครับ
Ally has been defeated.
แต่ว่าโดนทยาปิดไป คีบหมดครับตรงนี้ กลับมารีเลือดแป๊บ ตรงกลางเข้ายากแฮะ
峰のもみじ。
อ่ะถอยมาก่อนครับ
Dark Slayer
เดี๋ยวเอาพวก object แทนแล้วกัน
神の力を解放する。
เอ็นดอนี่เอา dark แค่ละ น่าจะทันอยู่นะ โหมาเพียบเลยครับ เดี๋ยวต้องวนไปเอาเลสก่อนครับ
ここに残ったのは
เดี๋ยวค่อยไปเล่นอีกทีนึง
約束を果たすためだ。
มาครับเลสมาแล้วครับ ใครง่ายขึ้น เอ็นดอมาแล้วด้วย
姿を現せ。仙人の境地。それ。
โอ้ยมังกรหลุด ทันไหมนะ โอ้โห โอเคครับได้อยู่ครับ ยิงยาวๆเลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แล้วก็เวลาเล่น carry นะครับ พยายามที่จะมี flicker อยู่ตลอดเวลานะ เพราะว่าพวกตัวล้วงทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะหงุดหงิดมากเลยครับที่แบบว่า เอ้ยเข้าล้วง carry carry นี่มี flicker อีกแล้วอะไรประมาณนี้
Has been summoned.
ก็พยายามอย่าเดินแหลมจนต้องแบบไปเสีย flicker ฟรีๆนะพยายามที่จะเสีย flicker ใน fight ใหญ่อย่างเดียวพอนะ ก็ทำให้อีกทีมเนี่ยล้วงยากขึ้นนะครับ
金領の矢。
แล้วก็จะกล้ายืนจ่าย damage กล้าเดินได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็เวลาเล่นนะครับ พยายามที่จะยืนอยู่ในระยะที่สามารถเข้าไปซ้อนเพื่อนได้ทันทีนะพอเพื่อนเปิด
化け
fight ปุ๊บเนี่ยแล้วก็เข้าไปจ่าย damage ได้เลยนะครับ พยายามให้เพื่อนเปิดก่อนนะแต่ว่าเราอย่ายืนหลักเกินไปนะครับ
この地、
ตรงนี้ฟอร์เรนจะเล่นแล้วครับ
我が守る。
ไปครับตรงนี้ไล่ยิงเลยเอาแล้วใครมาเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย หายาวมาครับ
Kill.
โอ้โหยิงเพลินๆยิงฟรีๆเรียบร้อยครับตายไปสามเลย
An enemy has been defeated.
แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงจังหวะที่สามารถจบบ้านได้นะครับ เราก็ซื้อเป็น ดับ นะเตรียม ดับ ขึ้นมานะครับ
Your team has destroyed a
แต่ว่า creep เหลือน้อยมากเลยนะครับเลือด creep เหลือน้อยมากเลยโดนป้อมยิงก็ตายนะ ตอนนี้ creep หมดครับเอาคนละกันเพื่อนอุตส่าห์แทง
enemy has been defeated.
ตอนนี้คิงเขาตายไปสี่ครับ แล้วยิงยูเอครับโอ้โหสี่เม็ดตายครับ <laughs> ถ้ามีดาบแดงก็จะสามเม็ดตายนะ อันนี้ไม่มีแล้ว เอาโอเคครับจบเกมครับ อ่ะในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสอนนะครับอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับแต่คิดว่าน่าจะได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับ และก็ในตอนนี้เนี่ยทางช่อง YouTube นะครับใกล้จะถึงหนึ่งแสน sub แล้วถ้าหากใครยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้กันหน่อยด้วยกันนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของหนึ่งแสน sub แรกกันนะครับ ในเกมนี้ก็เป็นเกมในร้านหนึ่งร้อยสิบเก้าดาวนะครับก็ได้เป็นเหรียญเงิน carry ไป เดี๋ยวดู damage ในเกมนี้หน่อยนะครับว่า damage เราได้เท่าไหร่นะครับ เกมนี้ฟอร์เรนเล่นได้ดีมากๆเลยครับแข็งแกร่งจัดเลย <laughs> สมแล้วที่ได้ เอ็ม วี พี ครับ damage ครับโอ้ damage ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับหาจังหวะในการจ่าย damage ได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็รับ damage น้อยมากเลยนะครับยืนดีจัดเลยเกมนี้ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!